สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาเยี่ยมชมบรรยากาศของวัดกระทุ่มเสือปลานะครับ วัดกระทุ่มเสือปลาก็ตั้งอยู่ที่ซอยอ่อนนุช 67 นะครับ แขวงประเวศเขตประเวศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนไทยบริเวณด้านหน้าวัดนะครับ ด้านบนก็เราสามารถขึ้นไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ภายในบรรยากาศด้านบนก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ รวมถึงหุ่นขี้ผึ้งของพระอาจารย์นะครับ หลวงพ่อโอภาสีนะครับ หลวงปู่ทองอายนะนะครับ แล้วก็พระครูกรุณาวิหารีนะครับ จากศาลาเรือนไทยด้านหน้านะครับ เราก็สามารถเดินไปยังทางด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะไปศาลาไทยเรือนใหญ่นะครับ เรือนไทยก็จะมี2หลังนะครับ เรือนไทยใหญ่ก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมายนะครับ ถัดมาก็จะมีศาลาอีกหลังนึงนะครับ ซึ่งภายในนะครับก็จะตกแต่งด้วยกระเบื้องทั้งหลังนะครับ พร้อมด้วยมีพระพุทธรูปนะครับ มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ บรรยากาศของเรือนไทยก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดินลงมาจากเรือนไทยแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ จะเป็นศาลาขนาดใหญ่ จะเจอกับวิหารของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับภายในบริเวณศาลาใหญ่แห่งนี้นะครับ ก็มีพระประดิษฐานอยู่มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระแบบไทยหรือว่าพระแบบจีนนะครับผม รวมถึงหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ แล้วก็มีพระครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับผม แล้วก็หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ รวมถึงเสด็จพ่อร5นะครับ ถัดมาก็จะเจอกับศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ซึ่งก็นิยมมาขอพรในเรื่องค้าขายนะครับ ในเรื่องเครื่องสักการะทางวัดก็มีให้บริการไว้นะครับ บริเวณด้านข้างครับ ถัดมานะครับก็จะมีพระราหูนะครับ หรือว่าท้าวจตุคามรามเทพให้บูชากันบริเวณนี้นะครับ ถัดมาจากศาลาหลังใหญ่นะครับ ก็จะเจอกับพระอุโบสถนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะมีจุดบริการให้แลกเหรียญนะครับ รวมถึงบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับ หรือว่าจะเติมน้ำมันในตะเกียงเพื่อบูชาพระประจำวันเกิดก็ได้นะครับ น้ำมันตะเกียงก็อยู่ที่ขวดละ 20 บาทนะครับ ด้านในพระอุโบสถนะครับ ก็จะเจอกับหลวงพ่อโสธรนะครับ แล้วก็พระพุทธเจ้า 5 พระองค์นะครับ ท่านก็สามารถกราบไหว้ได้แล้วก็ทำบุญใส่บาตรหลวงพ่อโสธรนะครับ ถัดมาบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ให้สักการะบูชานะครับ เครื่องสักการะบูชาก็อยู่ที่ชุดละ 20 บาทนะครับ จากนั้นก็เดินมาที่วิหารเทพประธานพรนะครับ ที่นี่ก็ยังมีให้ทำบุญแก้สะเดาะเคราะห์กันนะครับ โดยบริเวณด้านหลังสุดเลยนะครับ จะมีชุดบูชาอยู่นะครับ ในชุดละ 60 บาทนะครับ แล้วก็ชุดไหว้จะอยู่ที่ 20 บาทนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปให้ดูนะครับ เป็นศาลา แล้วก็มีเสาต้นใหญ่ๆนะครับ โล่งๆ ด้านบนในขณะนี้ก็ไม่ได้มีการใช้งานใดๆนะครับ จากนั้นก็เดินมาบริเวณศาลาด้านหน้าวัดนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่จำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ ให้เราได้ไปบูชากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่หรือว่าไว้ห้อยคอนะครับ นอกจากนั้นก็มีหลวงพ่อ5พี่น้องนะครับ รวมถึงรูปปั้นพญานาคบริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็มีหลวงปู่ทวดนะครับ ผมเทพทันใจนะครับ รอยพระพุทธบาทนะครับ ผมแล้วก็หลวงปู่ทองนะครับ รวมถึงพระพุทธชินราชนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาบรรยากาศติดริมแม่น้ำนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกัน หรือว่าจะมาให้อาหารปลาบริเวณนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของข้างศาลาริมน้ำนะครับ ผมแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นทางขึ้นไปยังพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูป 80 ปางนะครับ ผมแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ทางวัดได้ปิดไว้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณด้านบนนะครับ จากพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูป 80 ปางนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเจอกับจุดบริการให้อาหารปลานะครับ อาหารปลาก็จะอยู่ที่ราคาชุดละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถให้อาหารปลาได้ที่บริเวณนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ